คุณผู้ฟังครับ ล่าสุดแม่ทัพภาค 2 ประกาศแบบเด็ดขาดเลย ถ้าเขมรล้ำเส้นมาเจอยิงแน่ ไปจนถึงการเปิดโปงแผนสกปรกฮุนเซนใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ชาวบ้านเขมรบุกรื้อรั้วลวดหนามที่บ้านหนองจาน และปิดท้ายด้วยหมัดน็อกเอาท์ของเรา คือการเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินรบ Gripen ฝูงใหม่ล่าสุด งานนี้เขมรมีหนาว มาเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ ในวันที่ 25 สิงหาคมปี 2568 ท่านพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ประกาศกร้าว ว่าได้บอกกับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนไปแล้ว ถ้าหากเจอกองกำลังเขมรรุกล้ำอธิปไตยของไทยเข้ามาเมื่อไหร่ ตอบโต้ได้ทันที
อ๋อ ไม่ต้องรอคำสั่งจากเบื้องบนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ท่านพูดชัดกว่านั้นอีกว่า หากรุกล้ำอธิปไตยของไทยเราก็ยิงคำพูดของท่านนี่มันเปลี่ยนกฎการปะทะใหม่ไปเลยครับ จากเดิมที่เราอาจจะต้องอดทนอดกลั้น ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน แล้วค่อยไปทำเรื่องประท้วงทางการทูตทีหลัง ซึ่งมันชักช้าไม่ทันการ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะเขมรมันชอบมาแบบเคลื่อนที่เร็ว แอบมาซุ่มดูเราลาดตระเวนบ้าง แอบมาลอบวางทุ่นระเบิดบ้าง แม่ทัพภาค2ท่านจึงสั่งเลยว่าถ้าเจอเมื่อไหร่ ให้จัดการได้ทันทีไม่ต้องรอ
แล้วที่ฝั่งเขมรเคยยื่นข้อเสนอให้ไทยรื้อรั้วลวดหนามออก เราจะยอมช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดล่ะคะ ท่านว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ท่านปัดตกแบบไม่ใยดีเลยครับ คือมันเป็นคนละเรื่องกัน เราไม่รับข้อเสนอนี้อยู่แล้ว รั้วลวดหนามที่เราสร้างมันคือแนวป้องกันประเทศของเรา อยู่ในดินแดงเรา เราสร้างเพื่อความปลอดภัยของคนไทย จะให้เราไปรื้อเพื่อแลกกับสิ่งที่เขาควรจะต้องทำตามกฎหมายระหว่างประเทศอยู่แล้วได้ยังไง มันไม่มีเหตุผล การที่เขมรยังลอบวางทุ่นระเบิดอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันเป็นคำสั่งจากระดับผู้บังคับบัญชาของเขาเลยนะ ไม่ใช่พลทหารทำกันเอง ซึ่งเราก็ประท้วงไปตลอดว่าอย่าทำอีก เพราะมันคือการรุกล้ำอธิปไตยของไทย แต่เขาไม่ฟังกันหรอก
ท่านแม่ทัพก็พูดตามความจริงว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับนโยบายของเขมรล้วนๆเลย ทหารระดับภูมิภาคของเขามีหน้าที่แค่รับคำสั่ง ต่อให้เจรจากันในระดับพื้นที่ ได้ข้อสรุปดีแค่ไหน แต่ถ้าผู้นำสูงสุดของเขาไม่สั่ง ไม่ให้สัญญาณลงมา มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงได้
คือเราก็พร้อมปกป้องตัวเอง คำสั่งยิงได้ทันทีเนี่ยมันบอกเลยว่า เราไม่ทน อย่ามาล้ำเส้นแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
เด็ดขาดจริง ๆ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องที่หนองจานเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับว่าพอเราประกาศกร้าวปุ๊บ ฝั่งโน้นก็ลองของทันที เหตุการณ์ที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ 25 สิงหานี่มันเป็นแผนการที่สกปรกและขี้ขลาดของเขมร ตามรายงานจากเพจ Army Military Force มีกลุ่มชาวบ้านเขมรบุกเข้ามารื้อถอนรั้วลวดหนามหี่เพลง ที่เราติดตั้งไว้ในดินแดนไทย นี่มันไม่ใช่การประท้วงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ แต่มันคือปฏิบัติการที่วางแผนมาอย่างดี มีทหารเขมรปลอมตัวเป็นชาวบ้าน ถอดเครื่องแบบออกทำตัวเป็นแกนนำคอยสั่งการยุยงปลุกปั่นชาวบ้านให้เข้ามารื้อรั้วของเรา
โอ้โห
แล้วที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยเขมรเกณฑ์ทั้งเด็ก ผู้หญิงและก็คนแก่มาอยู่แถวหน้าสุด ใช้เป็นโล่มนุษย์ โอ้โห นี่มันเป็นยุทธวิธีที่ขี้ขลาดตาขาวที่สุด คือไม่กล้าสู้กับทหารไทยซึ่งซึ่งหน้า เลยต้องเอาพลเรือนมาบังหน้า เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ทหารไทยตกในที่นั่งที่ลำบาก ถ้าเราใช้กำลังตอบโต้ ก็จะโดนเขาเอาไปป่าวประกาศทั่วโลกว่าเรารังแกพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย 100%
ค่ะ
ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือ ชาวบ้านกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เคยเป็นผู้ลี้ภัยจากสงครามกลางเมืองเขมรแดงในอดีต ประเทศไทยเราก็มีเมตตาธรรม ให้เข้ามาอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานชั่วคราว แต่พอสงครามจบ ค่ายปิดตัวลง แทนที่พวกนี้จะกลับบ้านตัวเอง ก็ไม่ยอมย้ายออกไป แถมยังรุกล้ำขยายชุมชนเข้ามาในแผ่นดินไทยลึกเข้ามาเรื่อยๆ เป็นสิบๆ ปี จากที่ไทยเคยช่วยเหลือในวันนั้น ตอนนี้พวกเขมรกลับมาตะโกนด่าทอทหารไทย ด้วยถ้อยคำหยาบคาย จะมาขับไล่ทหารไทยให้ออกไปจากแผ่นดินไทย เราไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันครับ
มึงออกไป ออกไป มึงไปดินมึงเลย
ทหารไทยเราก็แสดงความเป็นมืออาชีพนะครับ ตอนแรกก็พยายามเจรจาแต่ไม่เป็นผล เราเลยต้องใช้เครื่องปล่อยคลื่นเสียงหรือ LRAD เพื่อควบคุมสถานการณ์ แต่เขมรก็ไม่หยุดนะ ยังบุกเข้ามาเรื่อยๆ ไม่พอนะ ในขณะเดียวกัน ฝั่งทหารเขมรที่เป็นแกนนำกับนักข่าวเขมร ก็เล่นละครตบตาชาวโลก ทำเป็นเอามือปิดจมูก แล้วปล่อยข่าวลวงว่าทหารไทยจะใช้ควันพิษ อันนี้เนี่ยมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเราเลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายจนเข้าทางแผนของเขมร ทหารไทยเราจึงตัดสินใจถอยออกมาเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะ ยังคงตรึงกำลังเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ใกล้ๆ และถ่ายคลิปทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด แล้วพอเห็นเราถอยเนี่ยเขมรก็ยิ่งฮึกเหิม ช่วงเย็นประมาณ5โมง40เนี่ยก็มีชาวบ้านเขมรเข้ามาสมทบอีก พอถึงเวลาประมาณ2ทุ่มครึ่ง แกนนำที่เป็นทหารปลอมตัวมา ก็ประกาศให้ทุกคนปักหลักนอนค้างคืนกันในพื้นที่บ้านหนองจานเลย เขมรก็หวังจะยึดดินแดนของเราให้ได้
โอ้โห แล้วอย่างนี้ทางกองทัพบกของเราออกมาตอบโต้ยังไงคะเนี่ย
บอกเลยว่ารวดเร็วและเด็ดขาดมากครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ท่านออกมายืนยันว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจริง เขมรใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือจริง และที่สำคัญที่สุดท่านประกาศเลยว่า ขณะนี้กองทัพได้ดำเนินการวางลวดหนามกลับคืนในแนวเดิม เพื่อยืนยันอธิปไตยของไทยในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว
ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วมันยังไม่จบนะครับ ตอนที่ชายแดนยังตึงเครียดแบบนี้เขมรก็เปิดแนวรบที่ 2 ขึ้นมาทันที ด้วยจดหมายประท้วงจากผู้ว่าเขมร ในวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2568 นายอุมเรียตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัยของเขมร ได้ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของไทย โดยในจดหมายฉบับนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกกังวลที่ผู้ว่าสระแก้วของเราประกาศว่าจะออกโฉนดที่ดินให้กับคนไทยที่มีสิทธิ์ในพื้นที่บ้านหนองจาน เขาก็เขียนมาทำนองว่าการออกโฉนดในดินแดนไทยเนี่ยเป็นสิทธิ์ของไทยนะ แต่มีแต่การออกโฉนดนั้นจะต้องไม่กระทบกับพื้นที่ที่คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ยังตกลงกันไม่ได้ หรือพื้นที่ที่พลเมืองเขมรกำลังครอบครองอยู่
อื้อหือนี่มันตรรกะอะไรคะเนี่ย แล้วที่เขาอ้างว่ามีเขมรกำลังครอบครองอยู่ ก็คือพวกที่รุกล้ำเข้ามาแบบผิดกฎหมายไม่ใช่หรอคะเนี่ย
ถูกต้องทุกอย่างเลยครับเขมรพยายามใช้กฎหมายมาบิดเบือนข้อเท็จจริงทำเป็นอ้างบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าการกระทำของเราจะละเมิดเจตนารมณ์ของข้อตกลงนี้ ซึ่งมันน่าตลกสิ้นดีครับ เพราะคนที่ละเมิด MOU ตลอดเนี่ยก็คือฝ่ายเขมรเอง ที่ปล่อยให้คนของตัวมารุกล้ำแผ่นดินเรา สร้างบ้านแปลงเมือง เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ชายแดนมาเป็น10 ปีพอเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายบนแผ่นดินของเราบ้าง ก็มาโวยวายหาว่าไทยผิด
จริงเลยค่ะ
บอกเลยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัยไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น ที่นี่คือประเทศไทย เรามีอำนาจอธิปไตยเต็มร้อย ที่จะบริหารจัดการแผ่นดินของเรา การออกโฉนดที่ดินให้คนไทยในบ้านหนองจาน คือการยืนยันอำนาจอธิปไตยของเราอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด จดหมายฉบับนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยในทางกฎหมายเขมรแค่ตบตาชาวโลก พยายามเฟกขึ้นมาว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิพาททั้งที่ความจริงมันคือพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำต่างหาก
เขมรนี่มาทุกรูปแบบจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ มาต่อกันที่เรื่องการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของไทยเรากันครับ นี่คือหมัดเด็ดเลย ในวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ได้มีดีลประวัติศาสตร์เกิดขึ้น ด้วยการเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen ฝูงใหม่ โดยพลอากาศยเอก พันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศของเรา ได้ลงนามในสัญญาแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลกับหน่วยงานของสวีเดนและบริษัทซาบเพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงรุ่นใหม่ล่าสุด JAS 39 Gripen EF ซึ่งโครงการนี้เนี่ยชื่อว่า Peace บูรพาหรือบูรพาสันติ มีไว้เพื่อสร้างสันติภาพที่ชายแดนด้านตะวันออกของไทยเรา
แม่จังหวะเซ็นสัญญานี่เหมาะเจาะเลยนะคะ
นั่นแหละครับ ท่านผบทอพูดเองเลยนะ ว่าเมื่อสถานการณ์เกิดขึ้น มันก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่เราจะสร้างภารกิจของเรา ให้มีความมั่นใจอย่างสูงสุด ในขณะที่เขมรใช้แผนสกปรกอยู่หน้าบ้านเรา ไทยเราก็กำลังยกระดับการป้องกันประเทศไปอีกขั้นแบบที่เขมรตามไม่ทัน ซึ่ง Gripen ฝูงใบนี้เนี่ยจะเข้าประจำการที่ฝูงบิน 102 กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยตั้งแต่ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปจนถึงอ่าวไทยเลยทีเดียว ท่านผบ.ทอยืนยันว่า Gripen รุ่น EF นี้จะมีประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่น CD ที่เรามีอยู่เดิมมาก และท่านก็ยังย้ำแบบชัดเจนนะว่า เราซื้อมาเพื่อป้องกันประเทศ ไม่ได้ต้องการรุกรานใคร แต่ถ้าใครมารุกรานเราก่อน ก็ต้องเจอของจริงกันบ้าง
ใช่เลยค่ะ ดีลนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องเครื่องบินอย่างเดียวใช่ไหมคะ ยังมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลกลับด้วย
ถูกต้องเลยครับ นี่แหละคือความสุดยอดของดีลนี้ มันมีสิ่งที่เรียกว่า offset policy หรือนโยบายชดเชย เราใช้งบประมาณซื้อเครื่องบินล็อตแรกนี้ไปประมาณ 17,000 ล้านถึง 19,000 ล้านบาท แต่เราจะได้รับกลับคืนมาในรูปแบบของการลงทุนทางเศรษฐกิจ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การให้ทุนการศึกษา การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มีมูลค่าสูงถึงกว่า 100,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เราไม่ได้แค่ซื้ออาวุธ แต่เรากำลังซื้ออนาคตและความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศด้วยนั่นเอง กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน ทันและมิน สวัสดีครับ